บอกเขาว่า ลูกชิ้นยืนกินบางขันแตกก็มีครับ
สวัสดีครับ ลูกชิ้นยืนกิน บางขันแตกพิกัดนะครับ ร้านป้าแดงนะครับ วันนี้อ่า ลูกค้าก็มายืนรอกันเป็นทิวแถวเลยนะครับอ่า สักแป๊บนะครับ ลูกชิ้นใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวก็ อ่าวันนี้มารอลูกชิ้นยืนกินกันนะครับ วันนี้พิกัดหมู่สองครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ น้ำจิ้มรสเด็ดวันนี้ต้องเน้นเรื่องน้ำจิ้มเลยครับเพราะน้ำจิ้มทำเองนะครับอ่าลองดูนะครับ เข้ากันมาต่อคิวได้นะครับ วันนี้ สิบห้าคิวไปแล้วนะครับ ช่วงเช้านี้เนี่ยครับ ก็มานะครับ พิกัดนะครับ หมู่ที่สองบางขันแตกนะครับ บ้านพงพางนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ วันนี้ป้าแดงเปิดขายแล้วนะครับ นี่ขนมเบื้อง เช้าเช้านี้มีออเดอร์มาห้าสิบประจานนะครับ วันนี้ เราพิเศษนะครับ วันอาทิตย์แดด แดดไม่มีนะครับ วันนี้นี่ทำกันอย่างขมักเขม้นนะครับ นี่มือผัดไทยนะครับดูนะครับ วันนี้ สาวๆนะครับ มาประจำหน้าที่กันแล้วนะครับ อืม ครับนี่ลูกค้านะครับ ลูกค้ามาลองลองกันได้นะครับ ลองกันได้ครับ เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ อ่าวันนี้อ่าโต๊ะว่างๆนะครับ มาพร้อมรับนะลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่จะเข้ามาเยือนในพิกัดหมู่ที่สองนะครับ บางขันแตกนะครับป้าแดงนะครับ ถ้ามีเบอร์โทรก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่า มาแล้วไม่ต้องรอนะครับนี่ครับเบอร์โทรอยู่ตามนี้นะครับ อาทิตย์หนึ่งเปิดวันเดียวนะครับ เปิดวันเดียวนะครับ อ่า ศูนย์เก้าสองหกห้าหกหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับ
สี่เก้า
อ้าวหนึ่งหนึ่งสี่เก้าครับโทษทีครับแหม
หนึ่งหนึ่งสี่เก้า
ครับนี่นะครับ ลูกชิ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกชิ้นน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ วันนี้น้ำจิ้มพัฒนามาด้วยตัวเองนะครับ
เออไม่ไม่ต้องไปถึงบุรีรัมย์
อืม ไม่ต้องไปถึงบุรีรัมย์นะครับ แค่บางขันแตกก็มีนะครับ ลูกยีลูกชิ้นยืนกินนะครับ นี่ครับอืม
มันช่างยืนกินเหลือเกิน
นี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ